อู้งูงูสิงูสิ บ้านเจ้ามาห่อนๆนี่หิวน้ำนี่กินอยู่นี่เลย <laughs> ตัวนี้จะเป็น สากยนต์สากเครื่องบินที่ว่าเขาจะเอามาเฮ็ดเฮือพี่น้อง เส้นทางเส้นนี้นี่จะเป็นเส้นทางโฮจิมินห์คือลูกบอมระเบิดโอ้ตัวเพิ่นเฮ็ดไปอยู่หน้าเฮือนเพิ่น สบายดีสบายดี สิไปเซอร์ เมื่อบ้านบ่โอ้บ้านอยู่สิเด้อ โอ้ไกลเติมเนาะโอ้ใส่รถไถบรรทุกเลยพี่น้องเอ้ย นี่เครื่องรถรถกระบะคอยาวได้อยู่ชนบทเฮาใส่ <laughs> ยามฝนยามแรงไปได้สบายรถนี่เนาะ <laughs> นี่ ไปกันเด้อ สบายดีไอ้สบายดี อ้าวสบายดีโอ้สบายดีสบายดีไอ้ โดย สบายดีเจ้า โดย สิพากันไปทางไหน
ไปเวียดนาม
ไปเวียดนามโอ้มาแต่เวียงผู้บอกหรือว่า พามาแต่เวียงแล้วออกมาทางซิโนเลย โอ้ อ่ะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวโนดกำลังสิเดินทางไปที่เมืองสะหม้วยแขวงสาละวันแต่ว่ามาเห็นไอ้อ้ายเพิ่น กำลังจะเข้าไปเวียดนามโอ้รถไอ้อ้ายเพิ่นนี่มีแต่คันเท่ๆเลย <laughs> เมื่อกี้นี่เห็นขี่กายอยู่เส้นทางมวกอยู่ยกมือใส่อยู่ <laughs> ขอรีวิวรถหน่อยได้เด้อ อ๋อตัวอันนี้ ฮาร์เลย์เนาะ อ่า ใครเจ้าของรถ ผู้ใด อ่าคุณดีกูโม อ่าพี่น้องเนาะนี่คือรถไอ้อ้ายเพิ่นที่จะไป อ่า เวียดนามเนาะเพิ่นมาที่เวียงจันทน์เดินทางไกล มี บี เอ็ม มี บี เอ็ม จี เอส พี่น้องเนาะแล้วก็คันนี้พิเศษกว่าหมู่คือ Harley Davidson อ่า สบายดีไอ้ สบายดีสบายดี <laughs> โดยสบายดี อันนี้รถไอ้บ่ คันนี้ โอ้ บี เอ็ม เหมือนกันเนาะโอ้ บี เอ็ม อาร์ พันสองพี่น้อง มีที่คันเท่ๆเลยเนาะที่ว่าจะไปมื้อนี้นี่
ตามสบายเด้อตามสบาย เยี่ยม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 เนาะ
เออตัว โดยโชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัยเจ้า <laughs> มีแต่คันเท่ๆเนาะรถเนาะ โอ้ตัวนี้ของซูซูกิตัวนี้
กดไลค์
เพิ่นนี่จะเลาะดินตามสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าเฮานี่เข้าชนบทเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ยอมรับชูอ้ายเอื้อยเพิ่นนั่นเนาะที่ว่าเดินทางไกลขนาดเนาะมาแต่เวียงจันทน์มาแต่เวียงจันทน์อ้อมมาพี่พี่น้องเข้าชายแดนลาวบาวพี่น้อง
อืม
เดินทางกันประมาณจักมื้อไง
มองทิศหนึ่ง
มองทิศหนึ่ง
เจ้า
โอ้สิไปอันเข้าเวียดนามไปลินเวียดนามออกทางใดบัดนี้ออกเวียงจันทน์พู้นบ่
ถ้าออกสะดวกก็สิออกทางอ่าอัตตปือโตเกียว
อาจจะ โอ้กลับไปพุ่นอีก
เจ้าคำโบราณกติกาทางเก่าแล้วค่อยข้ามมุกเรา
โอ้ โดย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 
ทางทางทางอยู่ท่าแขกพี่เลยพด
<laughs> โหดพุ่นเนาะ
แม่นแม่น
โหดแต่ลีทางตะแขกพี่น้อง
ทางดีเบิด
ช่วงนี้ทางดีไปหมด <laughs> โดย
ทางก็อยากลุยไปคือบ่โน่นนั่นแหละบ่ไหว
<laughs>
มันลุยให้มันยมลงซอย
รุ่นนี้บ่าวโนดก็ยังยกบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเอาเอาไอ้ไอ้เพิ่นกำลังจะเดินทางไปเวียดนามเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมามาพบกันในมื้อนี้ก็ว่าโอ้มีโอกาสดีเนาะที่ว่าได้มามาพบอ้ายเอ้ยเพิ่นโดยบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยอ้ายเดินทางปลอดภัย
ยาวเวียดนามนะ
พี่น้องก่อนที่จะเดินทางกลับไปเมืองนองเนาะบ่าวโนดจะพาพ่อแม่พี่น้องมาแวะเบิ่งเฮือเนาะที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดด้วยซากเครื่องบินพี่น้องหรือว่าซากสงครามโฮจิมินห์แต่ก่อนเนาะตัวนี้จะเป็นซากยนต์ซากเครื่องบินที่ว่าเขาจะเอามาเฮ็ดเฮือพี่น้องเนาะเป็นเฮือลำใหญ่อยู่วางนี่ส่วนหลายเนี่ยเฮือเพิ่นจะเฮ็ดจากซากเครื่องบินหมดพี่น้องเนาะเป็นแผ่นเหล็กล้วนๆเลยได้ตัวนี้จะเป็นแผ่นเหล็กเครื่องบินพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นแผ่นเหล็กทางน้ำมันยนต์แต่สมัยก่อนเขาจะเอามาเฮ็ดเฮือเลยนี่เอามาตีแป๊ะๆพี่น้องเนาะตีเป็นโครงแป๊ะๆแล้วก็ยิงน็อตใส่พี่น้องเนาะยิงดูมใส่อัดด้วยอันยางมะตอยยางมะตอยหรือกาวติดเหล็กพี่น้องเลยเนาะจะได้เฮือลำนี้ออกมาเป็นลำบักใหญ่ๆอย่างใดเนาะลำบักใหญ่นี่โอ้โอ้เพิ่นจะตีโค้งออกมาเฮ็ดเป็นวางใส่จักนี่ตัวนี้จะเป็นวางใส่จักเฮือนี่จะเป็นวางที่เขาเจ้าเอาจักเฮือใส่อยู่วางนี่อืมเฮือนี่ยาวประมาณโอ้ยาวประมาณเกือบแปดเมตรพี่น้องยาวประมาณเกือบแปดเมตรเนาะกว้างนี่ประมาณเมตรซาวเนาะประมาณเมตรซาวเมตรห้าสิบพี่น้องเอ้ยถือว่าใหญ่เติบเนาะช่วงนี้เขาบ่ได้ใช้ดอกเพราะว่าเฮือลำนี้มันใหญ่โพดเอาไว้ใช้แต่ช่วงน้ำหลากน้ำท่วมพี่น้องเนาะน้ำหลากน้ำท่วมเขาจะใช้เฮือตัวนี้ในการขนส่งสินค้าหรือว่าช่วยเหลือคนที่เขาเจ้าอ่าถูกไฟน้ำท่วมเนาะ ครัวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นครัวอู่พี่น้อง เป็นครัวแต่สมัยสงครามโฮจิมินห์เนาะ ที่เขาเจ้าใช้ในการขนส่งยุทโธปกรณ์ต่างๆ หรือว่าขนส่งทหารในช่วงสงครามหัน ครัวนี่นี่สร้างมาแต่ด้นนั่นแหละเนาะ เกือบแปดสิบปีแล้วพี่น้องครัวตัวนี้เนาะแต่ว่ามาในปัจจุบันนี่เขาบ่ค่อยได้ใช้แล้วเขาเก็บเมียนเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทางประวัติศาสตร์ของลาว เป็นครัวอู่เล็กล้วนๆเลยได้เนาะที่ว่าเขาเจ้าสร้างขึ้น สบายดีไปรุ่น <laughs> เอ่อโต โอ้รถรถหยังอันนี้เขาห้องนี่
รถวินเนอร์
วินเนอร์บ่ของหยังของหยัง ของเวียดยี่ห้อของฮอนด้าเนาะโอ้วินเนอร์ คือกันมันบ่สองคัน โอ้จักเท่าไรนี่จัก จักมันนี่เท่าไร ร้อยห้าสิบ ส่วนหลายขี่แบบซี่เนาะจ้ะพี่เนาะเออ อยู่ทางนี่อยู่ทางเมืองนองจะมีหลายกับทางเขตเซโปนเมืองนองจะมีหลายพี่น้องรถดูสิบ่โดดเห็นอันวัยรุ่นมันขี่หลายคนขี่นะ ก็บ่ได้เคยถามจักเทื่อเดี๋ยวนี้ราคาเท่าใดเลยรถอันนี้
สาวสาวป้า
สาวไปล้าน โอ้มึงเดินนี่ น่าจะอยู่ไทยก็มีเนาะอยู่ไทยบ่ค่อยฮิตปานใดแต่ว่าอยู่ลาวทางเขตชายแดนลาวเวียดนามเฮานี่ฮิตขนาดได้รถอันนี้ จักร้อยห้าสิบซีซีเออจักอันเดียวกันที่กับของบ่โนนี่พี่น้องนี่ จักอันเดียวกันกับคันน่ะ เออจักอันเดียวกัน เออจักร้อยห้าสิบคือกันอันเดียวกันเลยพี่น้อง ต่างแต่ว่ามันจะเป็นทรงสปอร์ตทรงนี่ ขี่แล้วบ่เจ็บหลัง <laughs> แม่นบ่ ซ่อนผู้สาวนี่คักเนาะ อ๋อตอนนี้อยู่ทางเขตนี่เขาขายกล้วยกันได้พี่น้องเนาะขายกล้วยชื่อกล้วย <laughs> สบายดีสบายดี เจ้าโอ้ ทางเขตนี่เนี่ยเขาจะขายกล้วยซื้อกล้วยกันพี่น้องเนาะส่วนหลายกับพ่อค้าเวียดนามแน่ พ่อค้าคนลาวแน่ที่เขามาซื้อพี่น้องเพราะว่าเขตนี่ใกล้ๆหมอๆกับเวียดนาม ห่างกันประมาณสิบเก้ากิโลเมตรพี่น้อง เนาะผู้มาซื้อก็ คือว่าได้ราคาดีผู้ขายก็ได้ราคาดีพี่น้องเนาะเพราะว่าเส้นทางที่ขนส่งสินค้านี่ใกล้ๆ เนาะ เห็นให้ขายซื้อขาย เห็นให้ซื้อขายสะดวกเนาะทางเขตนี้เนี่ย ยังอีกประมาณ <coughs> เอาพี่น้องยังอีกประมาณสิบแปดกิโลเมตร บ่าวโหนดกับไอชีหอมก็จะฮอดจะถึง ตัวเมืองเมืองนองเนาะเพื่อว่าจะ แวะไปหาเบาตุกวิธีลาวก่อนพี่น้องแวะไปหาเพิ่นก่อนเนาะบ่ได้เห็นเพิ่นโดนแล้ว อยากไปสอบถามมันอยู่ว่าช่วงนี้คือบ่เห็นออกเดินทางไปชนบทเนาะเป็นหยังเนาะ <laughs> นี่คือบ้านสลอยเก่าเห็นบ่เล่าเขาพี่น้องยุงข่าวเขาเขาจะป้าไว้นอกได้เนาะ เขาจะบ่ได้เอาเขาไว้ในเฮือนพี่น้องไว้เขากินเขาอย่างนี้เนาะ เล่าเขานี่เขาจะป้าไว้นอกเลย ตั้งเรียนกันสับลาบเนาะ จะเป็นจุดเดียวกันถ้าว่าเวลาเขาจะเห็นงานต่างๆงานบุญกินงานนี่เขาจะเฮ็ดอยู่วังนั่นแหละพี่น้องเนาะวังใกล้ๆเล่าเขา ไปชิเลอร์ โอ้โหไปหากินบ่ โอ้เยิงบ่
เยอะ
โอ้เพิ่นจะไปหากินพี่น้องอุปกรณ์เพิ่นก็คือวิ่งสมวกเนาะ เอาสมวกไปไปสอนเนาะ <laughs> ไปหาอยู่หากินทางนี้พุ่น ย่างไปเนาะ โอ้ เส้นทางเส้นนี้นี่จะเป็นเส้นทางโฮจิมินห์พี่น้องเนาะ เส้นทางโฮจิมินห์นี่อยู่ทางภาคกลางภาคใต้เฮานี่หลายพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในเขตเมืองนองนี่เพิ่นยังรักษาไว้ได้เนาะเพื่อว่าจะให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งพี่น้องจะเฮ็ดหัว แดงๆไว้เนาะหัวเหล็กกั้นไว้เป็นเส้นทางที่ว่ายาวเหยียดพี่น้องจนฮอดชายแดนลาวเวียดนามลงไปเมืองสมุยแขวงสาละวันพุ่นแหละเนาะเส้นทางเส้นนี้นี่ เชื่อมต่อกับขัวอู่เซโปนก็คือเส้นทางเส้นนี้นี่เองพี่น้อง เป็นเส้นทางหลักที่ว่าเขาเจ้าลำเลียง ยุทโธปกรณ์เสบียงอาหาร หรือว่าทหารรถถังต่างๆก็ลำเลียงไปทำเส้นทางนี้พี่น้อง แต่เมื่อก่อนเส้นทางกับเจ้านี่จะเป็นเส้นทางที่ว่าเขาเอาหินมาแต่ภูแต่ผา นี่ ตัวนี้ เอาหินมาแต่ภูแต่ผา ในการเห็นหนทางเนาะ ปูยาวไปเลยได้ แต่ว่ามาในปัจจุบันนี่เขาบ่ได้ใช้แล้วพี่น้องเนาะ บ่ได้ใช้แล้ว และ เขาเจ้ามีแต่ ใช้เส้นทางเส้นนั้นพี่น้องก็คือเส้นทางหลักตัวนั้นเนาะปูยาง จนสุดฮอด อ่าสมวยแขวงสาละวันเพิ่นแหละพี่น้องเส้นทางเส้นนั้นเส้นทางโฮจิมินห์ที่ว่าเพิ่นสร้างขึ้นนี่นี่แม่นเพิ่นเฮ็ดหัวเหล็กขันไว้ได้เนาะเพื่อว่าให้เป็นจุดเด่นพี่น้องในการเดินทางของนักท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นคนต่างประเทศหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยที่ว่ามาดินมาเที่ยวอ่าเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตนี่เฮาขี่เข้ามานี่เนาะเส้นทางนี่จะอยู่บ้านนาลงเก่าเลยพี่น้องเนาะ อยู่เบื้องขวามือถ้าว่าเฮาจะเข้าไปทางเมืองนองพี่น้องเนาะอยู่เบื้องขวามือ เฮาจะแนมเห็นเลยเนาะ เป็นเส้นทางเก่า เอ้ยเนาะสุดเหยียดยาวเหยียดพี่น้องเลยประมาณสามกิโลเมตรนี่แหละที่ว่าเพิ่นรักษาไว้ เนาะ นี่แม่นโค้งอันตรายเลยพี่น้องเลยเนาะถ้าว่าไผมาน อ่าเมืองนองพี่น้องให้ระวังโค้งตัวนี้เนาะโค้งตัวนี้รถบรรทุกตกลงหลายแล้ว <laughs> เวลาที่เขาเจ้ามาเนี่ย ถึงว่าจะใส่แนวกั้นพี่น้องเนาะถึงว่าจะใส่แนวกั้น แต่ว่าหลายๆคันก็ยัง ลงวังโค้งนั่นแหละเนาะ จนนั้นทางเขตนี้เนี่ยเขาบ่ใส่แนวกั้นเลยพี่น้อง วังโค้งนั่นนี่ไฟมาก็โอ้ยขี่กายโค้งสัตว์ลงเลยเนาะเป็นโค้งอันตรายเอา อาหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านที่ว่าผ่านศึกสงครามมาหลายเนาะ เป็นหมู่บ้าน ตะยงพี่น้อง แต่ก่อนนี่หมู่บ้านเพิ่นนี่จะมีแต่คุมระเบิดไปเต็มหมดเลยอยู่ทางนี้เนาะจะมีแต่คุมระเบิด แต่ว่ามาเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานไปแล้ว เขาก็ถมหมดแล้วพี่น้องนี่จุดเด่นๆนี่อยู่หน้าบ้านเขานี่จะมีอันลูกบอมเนาะลูกบอมระเบิด แล้วก็เหล้าเขาเจ้า เหล้านี่จะเป็นอัน เหล้าที่ว่าเฮ็ดด้วยเสาเฮ็ดด้วยกระปางระเบิดพี่น้อง เรียนสับลาบอยู่เนาะโตพี่น้องไงเนาะ บ่โนดขี่กายมาที่บ้านตายงก็เลยว่าพาพ่อแม่พี่น้องมาแวะเบิ่ง ลูกบอมเนาะนี่ คือลูกบอมระเบิดโอ้โตเพิ่นเฮ็ดไว้อยู่หน้าเฮือนเพิ่น เจ้าของเฮือนบ่อยู่ซ้ำเนาะ อืม จุดเด่นเลยได้พี่น้องเลยถ้าว่ากายมาทางบ้านตายงเขาจะเฮ็ดเลยเนาะลูกบอม ประมาณหาหน่วยเพิ่นเฮ็ดไว้อยู่หน้าเฮือนเพิ่นนี่ เนาะ อืม แม่นเลยพี่น้องนี่ ลูกบอมเนาะ หาหน่วย ตัวนี้ประมาณสองร้อยปอนด์ หรือว่าห้าร้อยปอนด์นี่แหละบ่มโนดเบิ่งกันเนาะ สิประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ใกล้ห้าร้อยปอนด์ดอกเนาะ เป็นลูกบอมที่ว่า หัวกระสุนออกหมดแล้ว บ่มีแล้วเพิ่นเอามาตั้งไว้หน้าบ้านเพิ่น ตอนนี้ก็กลายเป็นอันเครื่องเอเฮือนซานของคนในเขตนี้พี่น้องเนาะ บางคนเนาะเขาเจ้าก็เอามาเฮ็ดเป็นอันนั้น เป็นเสา เป็นเสาเหล้าหรือว่าเสายุงข้าวพี่น้องนี่ อันนี้จะแมนเลยเนาะ อืม นี่ อันนี้จะแมนเลยนี่ตัวนี้ จะเป็นเสายุงข้าว เสายุงข้าวเขาเฮ็ดด้วยกระปางระเบิด เสาแบบซี่นี่หรือว่ายุงข้าวแบบซี่นี่เขาเฮ็ดมาแต่หาหกสิบปีพี่น้อง เนาะ เต็มเรียนสับลาบเลยเนาะ ประมาณ <coughs> มีอยู่ประมาณหกห้าเจ็ดหลัง หรือว่ากลัวพุ่นแหละพี่น้องพุ่นเรียนสับลาบนี่แมนหมดเลยเนาะ นี่ตัวนี้ก็แมนนี่ ตัวนี้สิล่มแล้วนี่เพิ่นเอาไม้มาค้ำไว้ เพราะว่ามันเป็นเสาแต่กี้แต่ก่อนพี่น้องเนาะ เป็นเสาที่ดั้งเดิมแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเจ้า อืม นี่ เป็นจุดแลนด์มาร์คของบ้านตะยงเลยได้เนาะบ้านตะยงเลยเป็นจุดแลนด์มาร์คเลย <laughs> ขุดเรียนสับลาบอยู่แมนหมดเลยนี่พี่น้อง เนาะถ้าว่าไผมาในอัน สิไปเมืองนองหรือว่าสิไปเมืองสาละวันเนาะถ้าได้ผ่านบ้านตายงเนี่ยจะเห็นเลยเนาะอยู่ตามแคมทางนี่แหละเล่ามันก็ เป็นเอกลักษณ์ของชาวบ้านเขาเจ้า เสาเล้าเสายุงข้าวที่ทำด้วยกระปางระเบิด โอ้เต็มสับราบเนาะ เรียนเต็มไปหมดเลย เดินทางกันต่อพี่น้องเลยเนาะเส้นทางยังอีกไกล ประมาณร้อยกว่ากิโลเนาะบ่าวโนดกับไอซีหอมจึงจะพากันฮอดอ่า เมืองสมุยแขวงสาละวันเดี๋ยวติดตามนะครับชมไปนำกันเด้อพี่น้องต้องขอขอบคุณขอบใจหมดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามนะครับชม เนาะเดินทางกันต่อพี่น้องเลย ตัวบางนี้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเนาะ อ่าพี่น้อง เส้นทางที่ว่าจะไปสาละวันหรือว่าไปเมืองสมุยก่อนสิไปฮอดเนาะเส้นทางอันเมืองนองนี่เราจะเห็นแหล่งน้ำธรรมชาติได้เออชาวบ้านเพิ่นมาอาบน้ำใช้น้ำอยู่นี่บ่
บุเออจังว่าแล้วชาวบ้านเขาอยู่นี่เขามาอาบอยู่นี่
เออเขาบ้านเขาอยู่นี่เขาอาบอยู่นี่
แม่นแต่เฮาบ้านบ้านผู้เบย
โอ้เจ้าอยู่พุ่นน้ำอันนี้มันไหลตลอดปีไว้
บ่นะยามแลงมัน
ยามแล้งบ่มี
บ่มี
โอ้ ยามแรกนี่บ่มีน้ำเนาะ
แม่นแม่น
มีแต่ยามฝน
แม่น
โดยเอ่อตกหักไปอีกแบบเป็นนั่นจุดที่ว่าชาวบ้านเขาใส่น้ำใส่อาบใส่ดื่มใส่กินเขาเอาในนี่แหละเนาะ
เออแม่นเลย
โอ้
มาอยู่นี่
ชาวบ้านเขาเจ้ามาฮ้อนๆนี่หิวน้ำนี่กินอยู่นี่เลย
แม่น
<laughs> โดยโดยขอบใจไอ้ขอบใจเดี๋ยวขอถ่ายทำก่อนแป๊บนึง นี่ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติพี่น้องก็คือพระเจ้าจะต่อท่อมาใส่เนาะ ท่อตัวนี้จะเป็นไม้ไผ่ ต่อมาแต่หัวผู้มาได้น้ำมันไหลออกมาแล้วที่นี่มันบอกมันไหลออกมาแล้วเขาก็ต่อท่อซุบท่อเข้าไปพี่น้องเนาะซุบท่อไม้ไผ่เข้าไป นี่ยามแรงๆเขาจะเห็นชาวบ้านเขาเจ้า มาอาบน้ำมาใส่น้ำอยู่นี่พี่น้องเนาะเปยเด้อซักเครื่องโงโงยเด้อพี่น้องเอ้ยต่างๆจะอยู่นี่หมดเลยเนาะ อ่ะนี่ก็คือวิวธรรมชาติ ตามถนนหนทางที่เราจะไป เมืองสมุยแขวงสาละวันพี่น้องเลยเนาะอ้าคักขนาด ภูหน่วยนี่จะเป็น ภูกระเจาะพี่น้องเนาะภูกระเจาะเห็นบ่เป็นเขตชายแดนระหว่าง อ่าสวรรณเขตครับแขวงสาละวันพี่น้องเนาะทางเฮาภาคภาคเมืองนั้นเฮาข้ามไปก็เป็นจะเป็นเมืองตะอุ้ยแขวงสาละวันถ้าว่าอยู่เบื้องนี้ก็เป็นเมืองนองเนาะอยู่ที่เมืองนองสวรรณเขตพี่น้องเอาเดินทางกันต่อพี่น้องเลย จุดแลนด์มาร์ค บันชวน สบายดีสบายดี เออนี่คือจุดแลนด์มาร์คของบ้านตะยง ห้ามทิมขี้เหงื่อเป็นจุดสุมของวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่นเนาะทางนี้เนาะอ่าตัว นี่ผู้ตะยงบ่ตัวนี้ เออ ดินนี่มีเจ้าของบ่ มีเนาะ อ่าตัว อยู่นี่มีอินเทอร์เน็ตบ่อยู่วังนี่ บ่มี โอ้ถ้าเฮาใช้เน็ตได้ซะไปใช้อยู่วังใด เทิงบ่อีกบ่
อยู่บ้าน อยู่บ้านแล้วก็มีอยู่
โอ้บ้านนี่บ่มีเน็ตเนาะ เอาเอาพี่น้อง นี่คือวัยรุ่นเขาเจ้ามานั่งเล่น จุดนี้จะเป็นจุดชมวิวของบ้านตายงเลยนะ จุดแลนด์มาร์คของชาวบ้านเขา เพราะว่าวัยรุ่นบ้านได้ทว่ากายมานี่ก็มาเล่นอยู่นี่เนาะ <laughs>
ชมวิวถ่ายรูป
เอาอยู่เทิงนี่เขาเห็นยังนี่ โอ้ จะเห็ดเฮือนเห็ดห้าน ห้านขึ้นไปเบิ่งวิว โอ้โห ไม่อันนี้เป็นไม้อันนั้น ไม้ยางบงบ่ โอ้ ทนเนาะไม้ยางบงนี่เนาะเอามาเฮ็ดอันนี้ก็ได้ พุ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะหอมภูไปนี่จะเป็นหอมภูซ้ายภูที่ว่ามันจะขันอ่า แขวงสาละวันกับแขวงสะหวันนะเขตไว้พี่น้องเนาะหอมภูตัวนี้ เขาเฮ็ดเขื่อนไฟฟ้าอยู่นี่บ่ ได้ยินข่าวว่าเขาจะเฮ็ดเขื่อนไฟฟ้าไป
เขาใส่กังหันลม
แม่นบ่ โอ้ตอนหน้าไปอาจจะเป็นเขื่อนไฟฟ้าอยู่บางนี้พี่น้องเนาะ เส้นทางเส้นนี้จะเที่ยวบ่ได้แล้วตอนหน้าไปเขาว่าจังซั่น อืมอืมเอาเดินทางกันต่อพี่น้องเลย นี่ก็คือวัยรุ่นวัยรุ่นบ้านได้นี่ วัยรุ่นเมืองนองโอ้ <laughs> มาพี่เลย <laughs> เอาเอาไอเดินทางก่อน อ่าพี่น้องมาโนดมาฮอด อ่าแขวงสาละวันแล้วยินดีต้อนรับสู่แขวงสาละวันเนาะ ข้างหน้าเฮานี่จะเป็นแขวงสาละวันเลยได้ ทางนี้จะไปเมืองนองเนาะทางนี้เนาะ
บ้านปะแนะ
ออกไปทางบ้านปะแนะไปเอา จะไปแวะเฮือนนั่นเทพอ่า จะไปแวะเฮือนตุกวิธีลาวก่อนเนาะ
บ้านสามสาว
บ้านสามสาวตุกวิธีลาวพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปแวะเพิ่นก่อน เพิ่นสิอยู่บ่ สามสาวชนเผ่าตะโอยพี่น้องเอ้ยเนาะสามสาวใบเท่า งามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่คืออัน เอฟ ซี เบาตุกวิธีลาวได้เฮ็ดให้เนาะ หมอหนวดก็กลายมาทางนี้ก็เลยว่าแวะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง อืม คักอีดีอันนี้ เป็นหลังเลย เฮ็ดแบบสไตล์แบบห้านขายเครื่องนะพี่น้องน้ำมุงเทิบแต่ว่า ซ้ำนี้พอดีอยู่พี่น้องสองห้องนอนเนาะ พอดีอยู่เลย
ก่อนแล้วก่อนเที่ยงทุกคน
เออ
เชื่อนอนเป็นเพื่อสาว
โอ้อันนี้เพิ่น
ปัดส่วน
เพิ่นกำลังเสียนะเนาะเฮ็ดตำหูพี่น้องเอ้ยเป็นลวดลายนั่นนี่เนาะ
นี่เริ่มมาตุกนี่ มาตุกไม่ได้มากว่ามัน
เป็นลวดลายของชนเผ่าตะโอ้ย สบายดี
โดยสบายดี
สบายดีโอ้นี่คือหัวหน้าสร้างเพิ่น
ดีไม่ตาชื่อกันนี่หรอวะ
สร้างอุ้ม
ชื่อเห็นนี่หรอวะ
สร้างอุ้มสร้างอุ้ม
เรียกว่าลืมมาแล้ว
เฮ็ดแต่ตั้งเสาจนสิแล้วเนาะ
อืมจนแล้วอะไร
ใกล้แล้วบ่ยังจักเปอร์เซ็นต์นี่ยังหนึ่งเปอร์เซ็นต์
กายไปกายมามีแต่อัดประตูเฮิรนตลอด มาวันนี้เห็นแล้วมัน
เออ นี่บ่สามสาวเนาะ
วาย
อ่า
นอน
ผู้นี้ผู้นี้น้องดาเออธิดา
น้องธิดา
ผู้นั้นวาสนาผู้ที่สองผู้น้องล้านน่ะซื้อนั่นเลยวะ
ผู้กลางบ่น้องหลานะ
เออแก้วตา
เออผู้อยู่
สามใบเทาทีมงานวิธีเล่าวันนี้บตุกไม่ได้มาซ้ำ
ว่าสิมาแว่เนาะ
อืม เพิ่นมาเมื่อวานนี้
โอ้
โอ้ซ้ำถึงเลขเนาะ
<laughs>
พักคนละห้องเลยบ่นี่
โดยบ่มาสนับเกียวตาบ่
เออ เฮ็ดห้องนอนสองห้องอยู่นำกันสามเอ้ยน้อง มาอยู่มามาอยู่ประจำอยู่พี่เลยนะตี หรือว่ายังอยู่บ้านผม
อยู่ดีเลย
มาอยู่เลยเนาะอ๋อ
โอ้
เดี๋ยวดีใจน้ำน้องเพิ่น นะผู้เหยื่อเจอดีเพิ่นเอ็ดเฮิร์นเฮือสามสาว
สร้างเฮือนให้สามสาว
ทีมงานวิธีเล่าอื้อ เบิ่งโทรทัศน์พร้อม
อืม
หากระตื่นนอน
เดินนอนวันนี้
โอ้เมื่อยเนาะเมื่อยสวยสาง
สมอตัว เละไม่ชัดแปลกอ่ะ
สิแล้วแล้วเนาะ
เอาแล้วได้
บ่ฮอดแล้วบัดนี้
โดย
ได้เพดานแล้ว
แล้วซื้อเพดาน
บ่ฮ้อนแล้ว
อ๋ออยู่กันสามคนอยู่นี่เลยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่เนาะ
โดย
เฮ็ดไห้บ่เป็นนี่กะ
เฮ็ด
เฮ็ดทางเลอ บ่อนเก่า
ซี่
บ่อนเฮาปีนนะบ่
โบต่าง
ทางนี้ไกลกว่าเก่าหรือคือ
กาย
ไกล
ไกลกว่าเก่าอีก
ไกลกว่าเก่าอีก
โดย
ปีแล้วนี่อายไปหูดเข้าชุเพิ่นไปเอา
ไอตุกไปอะไอตุกไปแต่ตอนลงไปทางให้ปีนี้ไม่ได้ไปตอนนั้นลงซักเขาเร็ว
เข้าเมา
โอ้
ไอ
บัดฮูดบัดฮูดจะไปเบิ่งน้องคนนี้
ไป
ผู้ ผู้พุ่นนะเขาเจ้าเฮ็ดไห้นะเฮาไปนี่จะเป็นบ้านตุ้มลี่เก้า
เบิดแล้วน้องชายา
เสียแล้วแหละ
เออ
เบิดแล้วยังหนึ่งเทื่อ
โอ
ยังนึงเถอะ
้
โดย
เสียหยาแล้วแล้ว
อ๋อ บ่ได้อยู่นำแม่แล้วเนาะมาอยู่นำเอ้ยแล้วไกลบ่บ้านแม่เจ้า
โดย โดย ไกล บ้านหุ่น
อ๋อ บ้านเพิ่นเลยวะ
บ้านหุ่น
บ้านหุ่นเฮาไปเมืองตะ
อยู่ทางเด้อ
ตะโอ้ยผู้บ่
โดย
โอ้กับเมืองตะโอยพู
บ่ฮอดตะโอ้ย
บ่ฮอดตะโอ้ยเคยสิฮอดตะโอ้ย
โดย โดย
สามสาวสามพี่น้อง ได้แล้วบ่ผู้อันผู้มาประจำอยู่เฮือนนี่นะย่างเด้ยังไม่ได้
บ่มี
อืมผู้ว่ามีท่านเห็นเนาะ
ผู้จะไป ผู้จะไปอันทางหญ้าไห้ซอยเด้
อ๋อเขาเจ้าสาวย่างไหน
ได้แล้วบ่
บ่มี
เขาเจ้าว่ายังมีมี <laughs> วาสนา
แค่ตาพี่นะ
อืม ฮ้อนเนาะ
ฮอน
อ่ะฝีมือสร้างโอมเพิ่นโอ้ คือสิแล้วแหละโอ้ตอนหน้าไปนี่ขายเครื่องเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดอันประตูม้วนไว้
เบิ่งมาเบิ่งห้องนอนมันกับพี่น้องเอ้ยสองห้องนอนเนาะ ประมาณสามคูณสามเมตรพอดีอยู่แล้วสำนี่คักแล้ว
ย้ายหนึ่งแดง
ใหญ่เครื่องออกมาเนาะ
โดย
อืมภายนอนห้องนี้
นี่นี่นี่พวกเราสิเอาไว้สร้างอุ้มนี่
เออจะนอนห้องนี้
ส่งไอ้น้องนอนนี้
สองไอ้น้องนอนนี้อืม
ธิดากับแก้วตานอนนี้
เออ เออวาสนากับเจ้านอนนี่
แม่นแหละ
อืม
เธอไปนั่ง ไปนั่งก่อน
<laughs>
เพื่อแล้วมีคน
โดยโดยโดย
จบ
เออ
ไปจ้ะ
เฮือนเพิ่นได้เห็นห้องน้ำติดในเลยพี่น้องสะดวกสบายแล้วเนาะ
เอาเออจบอ่ะ เอาสินะ จบ จบยากียาดอก
อืม ตอนเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนกับมาซอยเนาะเจ้ากันเนาะสามคนเนาะ
โดย
มาซอยเริ่มจะตั้งเสาเห็นบ่อตุกเพิ่นเอาลงดอกพี่น้องในซองเพิ่นเนาะ
ไป
เพิ่นโลดก็เบิ่งตลอดมาซอยแต่ตั้งเสาจนเฮือนแล้ว <laughs> เก่งเก่งเก่งขนาด มาเรียนวีซ่าพร้อมเนาะ
โดย
จนก็ตั้งหลังหนึ่งเฮ็ดเองเลยบัดนี้ <laughs> เอาบัดนี้ก็สิบ่ฮ้อนแล้วแหละเพดานก็ได้แล้วพี่น้อง
กาวุ้นเส้นเด้
นี่
เย็นแล้ว
มันมี
เย็นแล้วบัดนี้ ประมาณจักมื้อสั่งอาทิตย์
เส้น
สามสามมื้อนี้เอ้ยสี่มื้อนี้
สี่มื้อนี้
สี่มื้อนี้
จักหน่อยเพิ่นเก็บเพิ่นโปะเรียบร้อยก็งามบัดนี้เดินไฟใส่เรียบร้อย
เศร้าไปแล้วเก่าสิมองเรา
อ้าวเฮาก็มาแวะหน่อยนึงพี่น้องจักหน่อยก็เดินทางต่อเนาะไปที่เมืองสมุยแขวงสาละวันพุ่นแหละ